สมมติว่านะครับแบบเรานะครับ พับสูง 25 นะครับ 25 มิลนะครับ 25 มิล แต่พอคลี่ออกมาแล้วนะครับ จากปลายชิ้นงานนะครับ ถึงกึ่งกลางแนวพับนี่ประมาณ 24.88 นะครับ <coughs> เราก็จะมาใส่นะครับ สมมุติผมใส่ไป25 เลยนะครับ 25 Enter นะครับ 90 องศานะครับ 90 องศา ตัวนี้เป็นองศานะครับ ใส่ 90 ปึ๊บความยาวชิ้นงานก็ใส่ไปนะครับ แล้วผมจะ input ข้อมูลเข้าไปเลยครับปึ๊บ กลับไปที่ step ที่ 1 นะครับ step ที่ 1 นะครับ ใส่ไปเมื่อกี้ 25 นะครับ 25 โปรแกรมจะคำนวณค่ายืดหดอะไรของมันไม่รู้ 23.89 นะครับ โปรแกรมคำนวณให้แล้ว ก็คือ 23.89 back gauge จะวิ่งไปที่ 23.89 ครับ เรามาดูครับ ปรากฏว่าตัวจากแบบที่เราเขียนมานะครับ แบบคลี่นะครับ มันจะ 24.88 ซึ่งมันไม่ตรงกันครับ เราก็จะมาใส่ค่าที่ bend allowance นะตัวนี้ กดไป ต้องลบกันก่อนครับ 23.89 23.89 เดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่ง <coughs> โปรแกรมคำนวณได้ 23.89 นะครับ Amada คำนวณได้นะครับ Amada คำนวณได้ 23.89 นะครับ ผมก็จะลบกันนะครับ ก็คือ 23 23.89 ลบตัวนี้นะครับ 24.88 ต่างกันอยู่ 0.9 นะครับ เราก็จะมาใส่ค่าให้มันนะครับ เราจะใส่ค่าให้มันเพื่อให้มันเพิ่มขึ้นไปอีก มันน้อยไป ก็คือตามที่คำนวณนะครับ 0.99 ใส่ไปนะครับ 0.99 ครับ Enter แล้วก็กด Input เลยครับ มันจะเปลี่ยนตัวเลขใหม่นะครับ ผมกลับไปที่ step หนึ่งใหม่ก่อนนะมันก็จะเปลี่ยนเป็น 24.88 ให้ 24.88 นะครับ ตามในแบบนะครับ ถ้าเราจะเอายึดหลักตามแบบนะครับ ไม่ยึดตามเครื่องก็ใช้สูตรประมาณนี้ครับ